สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
มา
มันพัฒนาการมันเร็วมาก มันพยายามจะแบบยกคอเองอะไรเงี้ยเข้าใจว่า
เหรอ
เออบอกปกติเด็กหกวันจะไม่ทำอะไรอยู่นิ่งๆเว้ย
อืม
อันนี้คือ คือพยายามจะยกคออ่ะ
อ๋อ
เออ แล้วก็ไม่ร้องแบบร้องร้องแค่เวลาแบบที่แบบโอเคทำเพื่อเปียกมากๆหรือว่าหิวนมนั่นคือร้อง นี่โคตรง่ายอ่ะอันเนี้ยโคตรตอนแรกคาดหวังไว้ว่ายังไงก็ต้องร้องทั้งคืนนะเว้ย
อืม
อันนี้คือไม่อ่ะ เป็นเวลาคือถ้าเราให้กินนมเป็นเวลาก็จะเป็นเวลาเป็นเวลาร้องเลยคือสมมติว่าอีสองชั่วโมงปั๊บก็คือเป๊ะสองชั่วโมงก็ร้องทันที
อืม อืม
อืม อาบน้ำยังไม่ร้องเลย
เหรอ
อืม แล้วแต่ครั้งบางครั้งก็ไม่ร้อง
แล้วไออะแล้วไอดับได้ยัง
ฮะ
แล้วไอไดอับได้ยัง
ได้แล้ว แม่ได่มาช่วยหลายวันแล้ว
แม่ว่าเลี้ยงง่ายไหม
นี่ตอนนี้แม่ได่ก็อยู่
คุณยายว่าเลี้ยงง่ายไหม
ฮะ
คุณยายว่าเลี้ยงง่ายไหม
ง่ายอยู่ ง่ายกว่าโมเดลเยอะอะ
<laughs> โมเดล
พูดแค่นั้นแหละโมเดลแม่งคือที่สุดอะ
จริง
แต่เหมือนจะเป็นภูมิแพ้ เพราะฮัดชิ่วบ่อย พี่ผมรู้ชื่อจริงยังวะ
ๆชาชันชาอะไรวะ
ชนนดา
เออ
แก่ปะ
ก็นิดนึง
กับชนนาถอะชนนาถ
นาดไม่เอาไม่ชอบ ไม่ชอบคำว่านาด
เหรอ ชนนดา ฝากซื้ออะไรวะ เข้าโกดังเหรอ เข้าโกดังไปรับสินค้า หมวกหายไปไหนวะ
มีเธออยู่คอนโดจ้า เพราะว่าคุณยายเขาช่วยเลี้ยงอยู่นะตอนเนี้ย เขาก็ไปไปไปมามาช่วงนี้เขาฮอตไงมีเธออะ
แต่ดูดูรูปสายตอนเด็กคือเป๊ะเว้ยสรุปแล้วอะ
เหมือนเหรอ
เป๊ะ เป๊ะแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เหมือนเป๊ะ แต่พอไม่มีรูปถ่ายก็กลายเป็นเหมือนโมเดลงงว่ะ เด็กมันหน้าเหมือนกันหมดวะคือ
เด็กมันหน้าเหมือนกันหมด
เด็ก เนาะเวลาเกิดใหม่ๆหน้าคล้ายกันหมดอะ
วันนี้หนูไปทำผมที่ โอ เจ Hair ค่ะ ร้านเดิมที่เดิมสุดใจ รีบก่อนเพราะว่าสายแล้ว นัดร้าน สี่โมง ไม่ทัน แกะหอยเหรอ อ๋อ แจ้งอีกทีได้ไหม ก่อนปีใหม่ค่ะ แหวนเข้าตามาก ตึ๊ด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 
เห็นที่ออที่เมื่อวานปะ
ฮะ
ไอพิมพ์อะ
ทำไม
ไม่เห็นเหรอ
เฮ้อ
แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้
หมาเฝ้าบันได
มันอยู่ไหนมันยังไม่ได้เจอมันเลย
เนี่ยที่รอมันอยู่นี่อ่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เพม
มันก็อยู่แถวนี้แต่ว่า
พี่ยังไม่เจอมันนะ
อ่ะข้างบนไม่อยู่เหรอ หรืออยู่ในห้องพี่จุ๋มวะ พิมพ์
สีสวย
พี่จุ๋มมาพี่แอน
อยู่ข้างบน
พี่พี่แอนเห็นไอพิมพ์ป่ะ ถามจริง พ่อเอาไป
สุดยอด
เป็นไง
ดี
เขาไม่เคยรักหมาอย่างนี้ด้วย
ให้เขาไว้ให้เขาไว้ดีแล้วเผื่อโมเดลโตแล้วอย่างน้อยเขายังมีหมา
คืออะไรวะ
เขาจะได้ไม่ซึมเศร้าไง
ไม่ก็มีมีเธอต่อไง
เดี๋ยวพอโมเดลเปลี่ยนไปอย่างน้อยเขาก็มีหมา
แต่พิมพ์แก่แล้วนะ
นี่แหละสิ่งที่อยากให้เขาเป็นอยากให้เขาติดหมาสักตัวหนึ่ง มันช่วยได้คนแก่
แต่เขาดูชอบมันจริงนะ
เพราะว่าทันได้อยู่อีกไงระหว่างวันเวลาโมเดลไปเรียนอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบ
อยู่กับพิมพ์นะ
เออเขาได้มีหมาตัวหนึ่งแล้วอ่ะเออยังมีเพื่อนนึกออกอ่ะบางทีอ่ะ
มันเขาแต่ในบ้านนะ
เสร็จ หน้าไม่ได้ใช้อะไรเลยนอกจากตัวกันแดดวันนี้ผิวหน้าแล้วก็ รวบอาวุธ ฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนนะคะสเปรย์น้ำแร่อยู่ไหนเอ่ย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  ฉันต้องไปแล้วสาว แต่งหน้าด้วยความไวแสงสุดๆ สิบเจ็ดนาทีสุดๆ ชอบฟังเสียงรื้อของ แล้วฉันไม่ต้องเอาปัดแก้มอะไรไปเลยเหรอ นี่แล้วกัน ได้ไหม ได้แหละเราก็ฉีดน้ำหอม กรุบ โอ้ย ตึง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  อะไรมาส่งคะ
คุณบุ๋มอันนี้
ฮะ
อันนี้มีค่าส่งเก้าสิบบาท
อ๋อใครจ่ายไป
แอนจ่ายแล้ว
เก้าสิบใช่ไหมคะ พี่เอาไปเลยค่ะ
อันนี้เหมือนลูกแก้วข้างใน
ฮะไหนเอามาดูดิ
น้องน้ำแข็งหรือเปล่าคุณบุ๋ม
เปียดา
อันนี้ของคุณผู้หญิงเนาะ
อ่าองุ่นคัดคัดคัด แกะเลยให้หน่อย ตึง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 เปลี่ยนตัวเลยได้ไหม แทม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  ว้าว น่ารัก เดี๋ยวใส่ไปนี่ละกันเกาหลีจบ เออใส่กระโปรงสั้นเขาให้เข้าปะวะ สวยเนาะ หรือจะใส่ไปวันนี้เลย อย่ารีบอย่ารีบ ร้อนมากเหงื่อแตกเป็นหมา ใช่องุ่นคัชไหม เขาดาวที่เกาหลีค่ะ อย่าเพิ่งไปได้ไหมไม่ได้ฉันต้องไปแล้ว ฉันต้องไปอย่าห้ามฉัน อย่าห้ามฉัน ฉันจะไปแล้ว ฉันจะต้องไปก่อนนะแกฉันอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันนัดเขา สี่โมง ฉันยังไม่ออกจากบ้านเลยแกฉันจะอยู่ได้ยังไงแก ไม่ไปไปไม่ได้แก เข้าใจปะ ฉันนัดเขาสี่โมงอะแก